สบายดีทุกท่านนาจะมาเข้าในบทที่สองในบทนี้นาะเขาจะมาหูจักเกี่ยวกับคำว่าการเทรด forex นาะหรือว่า forex trading เนาะซึ่ง forex trading นี้กะมีหลากหลายสินทรัพย์ให้เขาเทรดเนาะก็คือเขาได้ยินมีแต่คําว่า forex forex เนาะที่เขาเทรดกันอยู่ในปัจจุบันเนาะแต่ว่าอยู่ในตลาด forex นี่มันจะมีหลากหลายสินค้าให้เขาเลือกเทรดเนาะซึ่งตลาด forex นี่มันจะเป็นตลาดอันดับต้นๆเนาะหรือว่าอันดับ แรกที่เขาเอื่นกันเนาะอยู่ในตลาด forex เนาะหลังจากเขามีตลาด forex เนาะมันจะมีจะเป็นพวกตลาดโลหะจะเป็นพอตลาดพลังงานตลาดหุ้นดัชนีหรือว่าค r y p t o c ร r r e n c y มันจะตามกันมากเนาะซึ่งโดยที่จริงแล้วเนาะการเทรด forex นี่มันจะเขาเอื่นในในานามอัตราแลกเปลี่ยนเนาะหรือว่าเขาเทรดหรือว่าเก็งกำไรในะอัตราแลกเปลี่ยนเงินตารา่างประเทศเนาะเขาเอื่นว่า forex เนาะแต่ว่า ในเชิงที่ว่านักเทรดที่นิยมกันแพร่หลายในปัจจุบันเนาะเขาก็ไปเทรดพวกทองคำพวกดัชนีพวกหุ้นพวกคริปโตเหรเรนซีต่างๆเนาะก็สามารถเทรดได้ขึ้นกับโบรกเกอร์ที่ว่าเฮาอ่าสมัครหรือว่าขึ้นกับโบรกเกอร์ที่เฮาเปิดบัญชีนั่นเนาะอันนี้มันขึ้นกับแต่ละโบรกเกอร์เนาะซึ่งในตลาด Forex นี่เนาะมันมันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันดับที่หนึ่งี่ก็คือเข้าได้ยินเนาะตลาด forex เนาะเป็นตลาดเหรียญเงินตาระหว่างประเทศเนาะซึ่ง volume ในการสื่อคายในแต่ละวันนี้มันจะรวมๆกันเนาะทางทั้งมดละทางมดของตลาด forex เพราะว่าใน,ในในปัจจุบันนี้การตลาดการเทรดนี่ยยังโบมีสื่อว่าซีไซสื่อตัวใดเนาะเพราะว่าในการเทรดเนาะมันจะมีหลากหลายอ่าหลากหลายสินค้าที่ให้เขาเทรดฉะนั้นในปัจจุบันนี่ยังโบท่า,ทานด้มีสื่อตัวใดมาแทนคําว่า forex เนาะ วันนี้คาว่า forex นี่มันจะแยกย่อยจากตัวอื่นเนาะก็คือมันจะแยกจากจาพวกนี้เนาะมันจะแยกออกจากจาพวกโลหะจากพลังงานผัวคุณดัชน,นีต่างๆมันจะแยกออกเนาะแต่ว่าคําว่า forex นี้แม่นเขาจาะสิ้นข่าของมันก็คืออน,นันตอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศคือนักเทรดคือเอานี้เขาจะเข้าไปเก็งกําไรในค่างเงินตัวนี้เนาะคือ forex นี่แม้นย่อมาจาก foreign exchange market เนาะก็คือแหล่ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนาะ จึงโดยรวมเนาะทั้งหมดของตลาด Forex เนาะอาบอลลูนในการสื่อขายในแต่ละวันก็คือประมาณห้าล้านล้าน,านดอลลาร์สหรัฐตอวันเนาะอันนี้ก็คือ v อลุูนในการสื่อขายในแต่ละวันเนาะคนลงทุนทั่โวโลกเนาะอันนี้จะเป็นบอลลูนการสื่อขายในแต่ละวันเนาะอันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งแมน Forex กเนาะก็คือเ้าสามารถไปเกงกำไรอยู่ในค่าเงินแต่ละประเทศเนาะอยู่ในอยู่ในอยู่ในตลาดเนาะอันนี้ก็คือมีเนาะทุกทุกบล็อก ทุกบุกทีว่าอาเหตุการตลาดเกี่ยวกับตลาดการเงินเนาะมันจะมีห้เฮาเทรดอยู่แต่ละบุกมันจะมีห้เฮ้าเทรดเบิดเนาะบันนี้จะมาเบิ่งค่าเงินทีหลายคนนิยมการเทรดเนาะทั่วโลกเนาะมันจะมีคู่เงินหลายๆคู่เงินเนาะแลยการสกุลเงินทีเขานิยมเทรดเลยว่ามันจะแมทกันหรือว่าจะเป็นเงินจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนกันทีคนทั่วโลกนิยมการเทรดเนาะจะมีอยู่ปสกุลเงินหลักเนาะก็คืออันดับที่หนึ่งแมนดอลลาร์สหรัฐดอลลาร์สหรัฐนี่เป็น เงินดอลลาร์ของอาสาหาราัฐอเมริกาเนาะจะเป็นดอลลาร์ตัวนี้จะเป็นดอลลาร์ที่วาคนทั่วโลกเนาะที่ที่ย่อมรับเนาะเงินตัวนี้ก็มีหลายเนาะมีหลายสินนรัพย์ที่ขึ้นกับกู้เงินตัวนี้ฉะนั้นการค้าโลกเนาะก็ใส่เงินตัวนี้เนาะใส้เงินดอลลา,า,าร์สหรัฐฉะนั้นทุกอย่างเนาะก็มันขึ้นกับเศาารษฐกิจของสหรัฐทาวาทาวาเฮาทรดเงิน USD เนาะ หลักกาต่อมาเนาะจะเป็นเงินยูโรเนาะยูโรจะเป็นเงินของอ่าฝั่งยุโรปเนาะแล้วก็จะมีเงินญี่ปุ่นเนาะเงินอ่าเงินปอนแล้วก็เงินสวิตฟรังแล้วก็เงินดอลลาร์แคนาดาแล้วก็ดอลลาร์ออสเตรเลียแล้วก็ดอลลาร์นิวซีแลนด์เนาะอันนี้คือเงินจำพวกนี้เนาะเป็นเงินที่เขานิยมเทรดกันหลายหรือว่าแพร่หลายอยู่ในตลาดเนาะอยู่ในตลาด forex อันนี้สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะสำหรับคนที่ว่ายัยางบ่ทันได้ เปิดเนาะหรือว่าคนที่สมัครบันชีแล้วดาวน์โหลด MT4 แล้วเนาะกับสมัติไปเบิง่งอยู่ใน Market Watch เนาะมันจะมีครูเงินให้เอาเลือกเนาะซึิงแต่ละครูเงินนั้นในการคิดไลผักส่วนต่างๆเนาะจะได้เียนในบทต่อๆไปเนาะอันนี้ก็คือตลาด Forex เนาะจะเป็นสำรับผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ้นข้าของสกุลเงินแล้วก็ต่อมาเนาะจะเป็นโลหะ จะเป็นโลหะอ่าก็คือตัวนี้จะเป็นโลหะนี่มันจะเขานิยมการเทรดปัจจุบันนี่ก็คือทองคำเนาะทองคํานี้จะเป็นสินค้าที่เขานิยมเทรดทั่วโลกนี่แหละเนาะสะพาะทองคําแล้วก็มันจะมีคูเงินอีกเนาะคู่เงินจะเป็น XAG USD เนาะก็คือมันจะจับเงินมันจะจับคู่กับเงินดอลลาร์ทองคำคือกันเนาะมันจะจับคู่กับเงินดอลลาร์คือกันอันนี้ก็คือจะเป็นโลหะเนาะทองคําตัวนี้จะเป็นทองคําโลกเนาะ คือทองคำตัวนี้จะเป็นคนทังโลกต้องการเนาะฉะนั้นในว่าในวาเวลาการสื่อขายเนาะทองคำนี้มันจะขึ้นกับดีมานและซัพลายเนาะขึ้นกับดีมานและซัพลายหรือว่าความต้องการสื่อความต้องการขายเนาะซึ่งทองคำนี้เป็นโลหะที่ว่าคนทั้งโลกที่ว่าอยากอยากได้เนาะหรือว่าเป็นชินนรัปลอดภัยเนาะฉะนั้นทองคำนี้มันจะมีการเคลื่อนทีขึ้นและการเคลื่อนที่ลงมันขึ้นกับเศรษฐกิจอ่า กว่วโลกเนาะตัวนี้อันนี้ก็คืออทองคำเนาะแล้วก็ต่อมาจะเป็นพลังงานเนาะพลังงานการเขาก็สมัติเขาไปเทรดได้เนาะพลังงานนี้จะเป็นพวกแก๊สธรรมชาติเนาะแก๊สธรรมชาติแกสส๊แกส,สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันดิบเนาะพวอเบรนไอน์ล้วก็ WTI เนาะตัวนี้ผู้ได้ทว่าอยากเทรดก็สิมารทเขาไปเทรดได้เนาะก็คือน้ำมันดิบนี่เขาจะไล่เป็นบาเรลเนาะบาเรลแหละคือ ่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะคำว่าน้ำมันดิบน้ำมันดิบเนาะเขาสามารถเขาไปเทรดได้เนาะแต่ระบบมันจะมีสินนขาตัวนี้ให้เขาเทรดอยู่เนาะซึงแต่ละคนก็สามารถไปเบิ่งเนาะว่าน้ำมันปัจจุบันนี้มันราคาหลายปันไดเนาะต่อบาเรลเนาะอันนี้เขาคำนวณเป็นบาเรลแล้วก็ต่อมาเนาะจะเป็นตลาดลักรั์เนาะสต็อกเนาะตลาดลักทรัพย์นี่มันจะมี หล,หลายบริษัทเนาะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนาะแล้วตลาดหลักทรัพย์ตัวนี้เขาก็สมารถเขาไปเทรดเนาะไปเทรดพวกหุ้นเนาะเป็นหุ้นแอปเปิลบ่หุ้นบีเอหรือว่าหุ้นพวกต่างๆเนะาะหลายหุ้นที่ว่าอยู่ในตลาดเนาะซึ่งว่าแต่ละชิ้นค่าที่เขาเสนอมานี้มันขึ้นกับความถนัดแล้วก็ขึ้นกับความหูที่เขามีก่อนเนาะเพราะว่าแต่ละ อ่าลักรั์เนาะแต่ว่าแต่แต่ละผลิตภัณฑ์เนาะหรือว่าแต่ละชินค้าเนาะมันขึ้นกับความถนัดของภัยมันฉะนั้นก่อนเขาจะไปเทรดอันใดอันหนึ่งเขาต้องได้ศึกษาปัจจัยของมันก่อ,น,อนตัวอย่างถ้าเขาไปเทรดอ่าบริษัทแอปเปิล e แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องได้ไปศึกษาก่อนอ่าศึกษา,าหุ้นของบริษัทแอปเปิล e ว่ามันขึ้นมันลงมันมันขึ้นน้ำหยั่งเนาะฉะนั้นเขาต้องได้ศึกษาก่อนในจุดนี้เนาะอันนี้ก็คือตลาดลัก,กทรั์เนาะก็สามารถไปเทรดได้แล้วต่อมาเนาะเป็นดิสนีเนาะ นัชนีนี้จะเป็นจะเป็นหลายๆตลาดเนาะมันเป็นตลาดนสเดกเนาะจะเป็นตลาดนสเดกแล้วก็เป็นตลาดหรือว่าที่เอาเห็นอยู่ในอ่าอยู่ในตลาดเนาะก็คือ US เออยเนาะแล้วก็ดัชนีตลาดดาวโจนเนาะตัวนี้อาจจะเคยได้ยินเนาะตลาดดาวโจนย์เอสามสิบเนาะอันนี้จะเป็นหุ้นของอเมริกาตัวนี้แล้วก็ดัชนีฮ่องกงเนาะตัวนี้จะเป็นตลาดดัชนีของฮ่องกงของจีนเนาะ แล้วก็มันจะมีตลาดน,นั้นตลาดดัานีของสิงคโปร์เนาะหรือว่า SG อ7จีสก็เ็รสมรถเขาไปเบิง่งไปเทรดได้เนาะฉะนั้นในตลาด Forex นี่มันจะบริมีแต่คู่เงินเนาะมันจะมีห้เฮาเทรดจะเป็นพวกคุ้นพลังงานหรือว่าโลหะต่างๆสมารถเข้าไปเทรดได้เนาะเพราะว่าปัจจัยเหล่านี้เนาะมันปัจจัยมันขึ้นกับการต้องการหรือว่ามันขึ้นมันลงกับสภาพเศรษฐกิจโลกอ,อันนี้ก็คือ อ่าดัชนีเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายอ่าทุกคนอาจจะได้หูเนาะหรือว่าได้ได้ยินเนาะจะเป็นอ่าคริปโตเคอเรนซีเนาะหรือว่าการตลาดการเงินดิจิตอลเนาะเขาจะได้ยินคำว่าบิตคอยอีเธอรียมบิตคอยจะเป็นพวกเทเลอร์นี่ต่างๆเนาะคือจะพวกนี้เนาะเป็นสินค้าที่ว่าสินค้าดิจิตอลเนาะที่ว่าเขาบริษัทจะใบได้เนาะแต่ว่า บิตคอยนี้เป็นสกุลเงินอันดับต้นต้นของโลกเนาะที่เขายอมรับเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้บิตคอยมันจะเทโตลงมาหลายเนาะหลังจากที่มันขึ้นหอด60,000ดอลลาร์เนาะ60,000ดอลลาร์ 60, ต่อหนึ่งบิตคอยปัจจุบันนี้มันลงอยู่ที่เซปายเนาะซึ่งบิตคอยนี้เขาก็สามารถไปเทรดได้เนาะส่วนหลายเนาะเขาจะไปเทรดคาบิตคอยนี้มันจะเทียบส่จับคู่กับ US ดอลลาร์เนาะก็คือเขาจะเปรียบเทียบ1นึ่งบิตคอยเนาะ1 BTC เท่ากับจักด,ดอลลาร์เนาะก็คืออ่าแบบนี้สุดท้ายที่เขาจ้าเทรดเนาะก็คือคู่อื่นคือกันเนาะถ้าเขาจะเทรดอิตาเลียมเนาะก็ก็จับคู่กับอ่าก็าเอาอ่าสกุลเงินอิตาเลียมมาจับคู่กับ USD เนาะเพื่อเหาจะดู้ว่าในณเวลานั้นเนาะว่า1นึ่งอิตาเลี่ยมเท่ากับเท่าไรเป็น เป็นเงินโดอลร์เนะาะเท่ากับเทา่าไรทุกคนก็นสามารถไปศึกษาพเพิ่มเืิมได้เนาะสิ้นขาแต่ละสิ้นขาที่เขาจะมาดเขาไปเทรดได้เนาะตัวนี้จะเป็นความผู้เบื้องต้นเนาะในในในตลาด forex เนาะซึ่งข้ามาสรุป้ําันเนาะตลาด forex นี่มันเป็นตลาดมันโบเฉพาะแต่เป็นตลาดเหลียนเงินต่าระว่างประเทศเนาะมันจะมีสิ้นขาให้หลากหลายให้เฮาเลือกเนาะสินนขาหลากหลายให้เฮาเลือกฉะนั้น ตลาด forex นี่มันจะเป็นสื่อหนึ่งเนาะทีว่าผ่ากันเอิ่นตั้งแต่ตั้งแต่ forex เกิดขึ้นมาเนาะตั้งแต่บทไดน,นมีกอกพลังงานตั้งแต่บทไท้นนมีพวกดัชนีพอกคริปโตเรนซีเนาะต่กี้มันจะเทรดแต่ค้าเงินฉะนั้นตอนนั้นก็จะเอื่นกันมีแต่ forex เนาะวันนี้เฮาจะมาเบ่งหรือว่าสรุปนํากันเนาะขนาดของตลาด forex เนาะก็คือมันจะเป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมีสาภาพคล่องที่สุดในโลกเนาะซึ่งปริมาณในการซื้อขายในต่อวันเนาะก็คือ5 0 0พันล,านลาน้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในตลาด forex บ่ต้องย่านว่าเออตลาดมันมีเงินจาน่ายเฮานากก็คือ volume ในการสือขายแต่ละวันนี้มันขึ้นกับนักลงทุนหรือว่ากับนักเทรดเนาะละ้วการคนที่เข้ามาเทรดในตลาด forex เนี่เนาะมันจะมีอยู่สองประเภทเนาะประเภทหนึ่งก็เอิ้นว่ารายหญงประเภทที่สองเอิ้นว่าไายย่อยรายหไงจะเป็นพวกธนาคารกลางเนาะจะเป็นพวกกองทุน แล้วก็ส่วนเทรดเดอร์รายย่อยจะเป็นคือเฮานี่เนาะก็สามารถเข้าไปเทรดเก็งกำไรได้อันนี้ก็เคียงคู่กันไปเนาะฉะนั้นในตลาด forex นี่จะเป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะคือเขาจะเอาตลาดหุ้นรวมกันกับตลาด forex นี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าตลาดหุ้นเนาะฉะนั้นนักเทรดทุกท่านก็สามารถททความเข้าใจแล้วก็บ่ต้องยานว่าเออเข้ามาในตลาดว่าบ่ตลาดบ่มีเงินจ่ายเนาะคือโวลูมในการสื่อการเงินตลอนก็คือหลายเนาะฉะนั้น ก่อนเาจะไปเฮดกำไรก่อนเาจะาประสบผลสำเร็จเนาะตองใดมีความหูเนาะราราเลือกกับโปรกเกอร์ที่มั่นคงหรือว่าที่มีความหนาเสถือก่อนจะเขาไปลงทุนเนาะอันนี้ก็คือทุกคนตองใดหูแรากาเข้าใจเนาะ x t r e x t r g d i n g เนาะหรือว่าการเทรด f o r e x แมนเขาจะจบเพียงซัมี้เนาะกบมีปัญหาตัวไหหรือว่ายังบอกเข้าใจตัวไดเนาะกสามารถสอบถามได้